ฟังฟังสิเว้านิทานให้ฟัง อืม นิทานเรื่องบักเจ็ดหวดเจ็ดไหในระยะนั้น เขาเอิ้นว่าบักเจ็ดหวดเจ็ดไหล่ะ เพราะว่าลูกเลาเกิดมาแปลกหมู่เดะ เฒ่านี่ เฒ่าสองตายายนี่ทุกข์ยากปากหมองอยู่กลางดงกลางป่าพู้นเดะ เลาเลาอยู่กลางดงกลางป่าพู้น ได้ลูกชายผู้หนึ่ง เกิดขึ้นมาผู้ยังผู้น้อยเดะ โอ้ย จักเกิดมาหยังเนาะ บ่ทันมีแนวอยากแนวกิน โอ้ย กินก็กินหลายอุบาทว์เทว่าซั้น มันกินหลายปานใดล่ะ โอ้ย แต่ละมื้อนี่กินข้าวเบิดเจ็ดหวด <laughs> กินปลาแดกเบิดเจ็ดไห ปลาแดกรู้จักบ่ล่ะปลาแดก อ่า ปลาแดกเบิดเจ็ดไห ก็เลยตั้งชื่อมันว่าบักเจ็ดหวดเจ็ดไห อืม กินข้าวเบิดเจ็ดหวด สมัยแต่กี้เจ้าเอิ้นหวดดอกนึ่งข้าวนั่น อืม จั่งอิ่มเดะ จั่งพออยู่ ปลาแดกก็กินเบิดเจ็ดไห <laughs> อันเลา โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ บักหล้าว่าซั้น ครับว่าซั้น ซังแหล้วพ่อแม่ก็ซังแนวมัน แนวมันกินหลายเนาะ หามาให้กินบ่ถ่อบ่ทนเฮ้ย ไปบักหล้าว่าซั้น แม่นหยังล่ะพ่อว่าซั้น พ่อสิพาไปนา ไปปั๊มไม้ อั่น ไปปั๊มไม้มาเฮ็ด เฮ็ดเรือ พ่อสิพาไปค้าไปขายว่าซั้น มันจั่งสิได้กินว่าซั้น อืม ครับว่าซั้น อั่น เวลาพ่อปั๊มไม้นั่นให้ลูกหลาแล่นรับเด้อว่าซั้น อย่าให้มันลงแรงว่าซั้น ครับว่าซั้น พ่อบักไม้ยางต้นใหญ่เดะ อยากให้ลูกตายนะ อืม มันบ่มีให้มันกิน มันกินหลายหลายหาบ่ถ่อบ่ทน พาแต่งเอาห่อข้าวห่อน้ำแก่ไป กิน มันก็กินเบิด กินปลาแดกเบิดเจ็ดไห กินข้าวเบิดเจ็ดหวดก็ไปแล้วบาดนี้ ย่องย่องไปนาไปปั๊มไม้ยาง มีไม้ยางต้นหนึ่ง สาย มันก็ไปฮอดแล้วก็ปั๊ม ปั๊มพอดี เอาหาบหาบเด้อมันสิล้มแล้วว่าซั่น หาบหาบว่าซั่นโอ้ย มันแล่นหาบ แป๊บ เออ มันลุบลงขี้ดินเว้ยบักนั้น <laughs> ลุบมิดอิงติ่งว่าซั่น ค่ำมาโอ้ย มันมันเบิดคักเด้อเฒ่าบาดว่าซั่นมาเว้าให้เมียฟัง ข้อยปั๊มต้นยางมันละแล่นบอกมันแล่นหามันก็ลุบลงขี้ดินมับ โดนเติบแก่ไม้ยางคากคากคากมา <laughs> หัวค่ำโอ้ยพ่อคือ มาก่อนผมล่ะ เอ้า คือแก่ไม้ยางมาได้บาดนี้ว่าซั่นแก่แก่มาเบิด ปลายพู้นเดะ ไม้ยางต้นใหญ่ใหญ่นั่นแก่คากคากโอ้ยไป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 ว่าซั่น แก่ไปไว้พู้นเด้อมันเคียงบ้านเคียงเมืองเพิ่นว่าซั่นไปแก่ไปไว้ริมน้ำเด้อว่าซั่น พ่อสิพาไปถากเรือว่าซั่น มันก็แก่แก่ไปไปถิ้มพู้นแหล้วแม่น้ำพู้น ขวางแม่น้ำครึ่งหนึ่งอยู่พู้นแหล้ว พวกเรือสำเภามาบาดนี้ พวกเรือพ่อค้านี่ล่ะ มันเอาไปถิ้มไว้โอ้ยแม่นผู้ใดน้อเอาไม้เอาหยังมาขวางแม่น้ำบาดนี้ว่าซั่นไปก็บ่ได้ว่าซั่น เออพักนอนอยู่หั้นจักไผสิมาเอาออกให้บาดนี้ว่าซั่น ประกาศหา ไผเอา ต้นไม้ใหญ่มา ตันแม่น้ำแม่ในบาดนี้ว่าซั่นมันมาสิไปได้ว่าซั่นเรือ เรามันก็มาสิได้ไปค้าไปขายว่าซั่นของอยู่นี่มันก็มาสิได้ขายว่าซั่น ประกาศนั่น ระยะมันได้ยินติละบาดนี้ แม่นจ่มพากันจ่มหยังว่าซั่น โอ้ยผู้ใดอั่น เอาไม้นี่ออกให้สิให้เงินให้คำว่าซั่น อืม ให้หลายปานใดล่ะ ให้ ให้เบิดนี่ล่ะอยู่ในนี่ว่าซั่นในเรือคันนี่ว่าซั่นให้เบิดมีเงินมีคำบักหลายหนึ่งว่าซั่นน่ะ อืม มันก็เอ่อให้อีหลีบ่ว่าซั่น มันก็ตกลงให้ มันก็ให้ ตกลงมันก็เอาออกให้แล้ว มันก็ดึงปลายไม้ออกให้ไปได้ มันก็ได้เงินมาให้พ่อให้แม่มันแหละบาด ได้หลายเดะ ได้ส่ำมันกินล่ะว่า สิกินหลายปานใดว่าซั้น เอามาโลดจัด อีเจ้าจัดให้ เอาข้าวมาเจ็ดหวดโลดว่าซั้น กินเบิดเจ็ดหวด ปลาแดกก็เบิดเจ็ดไห โอ้ย เจ้าก็งึดคือกัน จั่งว่าอีเจ้าให้มันหลาย อ่า มา มาให้พ่อให้แม่ พ่อแม่ก็ โอ้ย ก็ดีใจอยู่ อืม เฮ็ดจั่งใดว่าซั้น เอามา ได้มาก็มาเอาไว้เรือนหั้นล่ะ มาก็สองสามมื้อมันกินเบิดอีกเดะล่ะบาดนี้ มันแนวมันกินหลายเนาะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ บักน้อยน้อยแต่ว่าบ่ใหญ่เดะ อ้อ คนผู้น้อยน้อยหนึ่ง คนบ่ผู้ใหญ่ เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั้น คิดไป อ้า สิพามันไปไสน้อ ไปไปบักหลาว่าซั้น ดงนั้นมันมีเสือหลายเดะ ไปเอาควายเรามาแหน่ว่าซั้น อยู่ในป่านี่ล่ะว่าซั้น ควายว่าซั้น <laughs> เออ เอาควายมันอยู่ในหั้นล่ะว่าซั้น อยู่ในป่านี่ล่ะว่าซั้น ไปมันก็ ไปบัดไปขี่เสือมา ขี่เสือตัวโปดตัวโปดตัวโปดมา
มันเลยขี่ได้
<laughs> ขี่ได้แหล้วของมันแข็งแรงมันกอดขี่โลดนะ
อืม
แต่ขนาดเสือมันก็ยังบ่สู้มันเดะ
เสือคือบ่กัดมัน
บ่กัด กัดบ่กล้ากัดเดะ มันเพราะว่ามัน มันไปแล้วมันก็เอา มันเอาเคียหรือเอาหยังผูกเสือไว้ เป็น เป็นว่าเป็นควายนะ มันก็คล้องเอา คล้องเอาแล้วมันแส้นำมันนะ เสือมันก็ยอมนะ จั่งว่ามันเสือมันลายเท่าคุมื้อนี้ รอยเสีย อ่า รอยแส้มากันเจ็ดหวดเจ็ดไหนั่นล่ะตีมัน เฆี่ยนแล้วว่าซั้น มึงสิยอมบ่ว่าซั้น มึง พ่อกูใช้มาเอามึงคือดื้อแท้ มึงหนีมาหยังนี่ว่าซั้น <laughs> มันบ่รู้จักว่าเสือนะ <laughs> มันไปขี่เอาของ ตีจนโตลายนั่นแหล้ว ตีทับหน้าทับหลัง ตีมันก็ยอม อ่า ได้เคียไม้ เคีย ที่เจ้าเอิ้นเคียหุนแป เคียหุนแปมันก็สีมันมันแหน่นะ คือใหญ่เดะ เส้นใหญ่เคียหุน มันอยู่เลยดงในป่า อืม นาขี่มามาฮอดทุ่งนา มาฮอดเรือน พ่อกับแม่ล่ะย้านตาตีตาล้านเอาขี่เสียมาเฮ็ดหยังน้อมันสิกินบ้านกินเมืองเพิ่นแหล้วว่าซั้น อ้อ กลับเอาไปไว้อีก <laughs> มันกลับมามันกลับมาโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อลูกผู้นี้ว่าซั้น มันก็เอากลับไปไว้ กลับไปไว้คือเก่านั่นล่ะเสียนั่นไปปล่อยไว้ป่าเก่ามันพู้น ว่าบ่แม่นควาย อืม คงว่าบ่แม่นควายแล้วก็ร้ายติล่ะพ่อก็ดายจักขี่เสียตัวนั้นมันสิกัดบ้านกัดเมืองเพิ่นแหล้วว่าซั้น มันก็ขี่กลับเข้าไปไว้ จักแหล้วบัดว่าควายว่าซั้นมันบ่รู้จักหั้นนะ มันว่าเสีย มันบ่รู้จักว่าเสียซ้ำเดะ อืม บาดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั้น <coughs> มีพ่อบัดมีเสี่ยวว่า เสี่ยวว่าซั้น เสี่ยวชื่อว่า ยักษ์กุมภัณฑ์ว่าซั้น ฮอดยักษ์เด้อบาดนี้
เอ้า คือมี
จ้ะ
คือมีหมู่เป็นยักษ์
ฮะ
คือมีหมู่
ตั๋วนะ
อืม
ตั๋วเมียงยักษ์กุมภัณฑ์นั่น เขาว่าร้ายพะนะนะ ได้ยินสิตั๋วลูกนะสิตั๋วลูกไปให้ยักษ์กินนะ
อืม
อืม ตั๋วมันนะ โอ้ยเจ้าว่าเมียงนั่นนะเว้ากันพ่อแม่แม่ผัวผัวเมียนะ เมียงนั่นมียักษ์กุมภัณฑ์เด้ล่ะ เขาว่า ว่าถ้าไผผ่านไปไสนี่ กินให้เบิดว่าซั้นยักษ์กุมภัณฑ์ว่าซั้น <laughs> อ่าเว้าผัวเมียเว้ากัน นั่นแหล้ว เจ้าก็ตั๋วมันใช้มันติล่ะ ให้ว่าไปเอาเงินนำพ่อเสี่ยว เสี่ยวพ่อนั่นชื่อว่ายักษ์กุมภัณฑ์ว่าซั้น ก็เจ้าก็ออกอุบายแนวนั้นติล่ะอยากให้มันไปว่าซั้น อืม ใส่ บาดก็เลยเอิ้นมามานี่บ่ล่ะว่าซั้น ครับ ลูกหลานสิไปบ่ ไปไสไปเอาเงิน เงินหลายสั่งเด้หลายบาทหลายพันหลายหมื่นเด้ อยู่ไสล่ะนำพ่อเสี่ยวว่าซั้น พ่อเสี่ยวอยู่ไสน้อเมียงอั่น ยักษ์กุมภัณฑ์ว่าซั้น ไปอยู่ว่าซั้น คันบ่ไปเอามันก็บ่มีกินแหล้วว่าซั้น อยากให้ลูกไป ติล่ะ คันคันลูกหลาไปเอามาได้นั่นเงินนั่นบ่อึดว่าซั่น อืม ไปแล้วบาดนี้ไป เข้าป่าเข้าดงไปพู้นแหล้ว ไปสิไป มันมีแม่น้ำกัดเหล็กกัดทองเอาเมียงยักษ์กุมภัณฑ์ก็มันก็สิพู้นแหล้วเมียงภูเก็ตพู้นแหล้วซุมื้อนี้ อ่า เมียงยักษ์กุมภัณฑ์เลยเมียงภูเก็ต เจ้าว่า บ้านนั้น บ้านมโนราตั่ว มาแปลเบิ่งคุมื้อนี่ว่าภูเก็ตน่ะ เป็น เป็นเมียงยักษ์เป็น ยักษ์ก็ครึ่งยักษ์ครึ่งคนนะ อืม เมียงมโนรา สมัยแต่กี้
มโนราห์เป็นนกนั่นตั่ว
เป็นนกอยู่แต่ว่าหากเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ล่ะครึ่งคน อืม มันก็ฟากไว้พู้นอีกล่ะ มักอันยักษ์กุมภัณฑ์ก็ได้ อืม ข้ามแม่น้ำกัดเหล็กกัดทองพู้นน่ะ เมียงยักษ์น่ะ อืม แม่น้ำกัดเหล็กกัดทอง พู้นแหล้วอืมไป มักนี่ก็ไปแล้วบาดนี้ไปเรื่อยๆไป ไป พ้อหมู่แหล้วบักนั่นก็ แก่ ไปพ้อแก่ไม้ไผ่ร้อยกอ หลายหลายแก่ไปไสล่ะบักนั้นก็ได้ แข็งแรงคือกันเดะ ไปแก่ไม้ร้อยกอไม้ร้อยกอ เออแก่ไม้ไผ่ร้อยกอ ไปพ้อกับ มันก็ ผู้ใดแก่อิหยังว่าซั้นไปดึงก็อยู่ของยองเด้บักเก็ดหวดเก็ดไหไปดึง ดึงไว้โอ้ ไม้กูมันของอิหยังน้อกูแก่มานี่ หลายรอบหลายวันแล้วว่าซั้นหมอนั่นว่าหมอแก่ไม้ร้อยกอนั่น ยังบ่มีผู้มาดึงมาของอิหยังว่าซั้น มาเห็นกัน มาบักน้อยน้อยมึงนี่บ่ดึงกันปลายไม้กูไว้ว่าซั้น แม่นหยังล่ะว่าซั้น มึงมาดึงปลายไม้กูเฮ็ดหยังว่าซั้น อ่า บาดนี้มันก็ว่า โอ้ บ่ย้านตายบ่ว่าซั้น ว่าเลยพนันกันแหล้ว ฮ้วย บ่ย้านแหล้วว่าซั้น มันบักนั่นก็สิฆ่าติล่ะบาดนี้ ฆ่า ฆ่าตีกันไปตีกันมาสิบ่สู้บักฮอดบักเก็ดหวดเก็ดไหพู้นแหล้ว อืม เลยขอเป็นเสี่ยวเป็นลูกน้องกันนะ บักเก็ดหวดเก็ดไหเป็น เป็นหัวหน้าก็ว่าได้ โอ้ย อย่าฆ่าผมเถาะให้ผมไปนำเป็นลูกน้องก็ได้ว่าซั้น มันก็ได้เป็นลูกน้องมันแหล้วได้เป็นลูกน้องบักเก็ดหวดเก็ดไหนั่นแหละ อืม อืม ตีก็สิบ่สู้มันติล่ะ อ่า พอดีไปอีก ไปเห็นบัก อีกบักหนึ่งเดะบาดนี้ แก่เกวียนร้อยลำอีกคือกัน ลายลายไป เก็ดหวดเก็ดไหก็ซาวดึงคือกันล่ะ โอ้ อยู่อีกเว้ย อยู่คือกัน อยู่หมดท่าตีกันผู้ใดตีแพ้ตีชนะก็เป็นหัวหน้าเป็นหมู่กันเป็นลูกน้องกันเด้อว่าซั้น ตกลงก็ตีกัน ตีกันบ่สู้บักเก็ดหวดเก็ดไหอีกแล้ว เก่งเดะบักเก็ดหวดเก็ดไห <laughs> เก็ดหวดเก็ดไหเก่งเดะ อ่า เป็นหมู่กัน ไปนำกันอีก สามคนแล้วบาดนี้ ไป โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ว่าซั้น อ่า ได้ไปฮอดแม่น้ำแล้วบาดนี้ ฮอดแม่น้ำกัดเหล็กกัดทองพู้นเดะ สิข้ามไปเมืองยักษ์ อืม พอดี เฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั้น แม่น้ำกัดเหล็กกัดทอง มีปลากินคนพร้อมพู้นแหล้ว ข้ามก็บ่ได้สิเฮ็ดจั่งใด พอดีไปฮอดแม่น้ำพากันเฮ็ดหยังน้อ ลอย ขี่เรือก็บ่ได้ เรือก็กัดเหล็กกัดทอง บ่มีเรือบ่มีหยังเดะ เออ แม่น้ำของที่เจ้าเอิ้นแม่น้ำกัดเหล็กกัดทอง
ปลารึอยู่ได้คะ
ปลามันบ่แม่นเหล็กติล่ะ
แต่ว่าคนก็ต้องข้ามได้
เนาะ
คนบ่แม่นเหล็ก
ฮะ
คนบ่แม่นเหล็กก็คนก็ต้องข้ามได้
ข้ามได้อยู่แต่ว่าสิใช้วิธีใดน้อข้ามหั้นนะ เออย่างข้ามก็มันก็เลิกติล่ะ น้ำ ปลาก็เป็นปลายักษ์ซ้ำแหม แถวเขตนั่น แม่น้ำกัดเหล็กกัดทอง สั่วสิไป ข้ามไปนี่ก็แม่นบ้านยักษ์โลดนะ เห็นถามเขาถามไป ข้ามแม่น้ำกัดเหล็กกัดทองได้นี่เป็นบ้านยักษ์ อืม พอดี ปลาตัวนั้นก็อ้าจังปัง อ้าปากไว้ก็งับ ปลายักษ์เด้ เตรียมนะ พอดี มันก็บอกหมู่มันแหล้วไปก่อน บักเก็ดหวดเก็ดไห เอาบักเกียนร้อยลำลงไปก่อน เข้าไปในปลาตัวนี้ละนั่นนะ ปลาตัวนี้พาไปว่าซั่น ไปมันงับกึบโลดกิน ก็บ่ทันอิ่มอีกเด้ พวกปลาตัวนี้ก็ได้ <laughs> เออ ของปลายักษ์เนาะ กินเบิดกึกไป อืม พอดีบักเกียนร้อยลำเข้าไปอีก
เอ้า
งับกึบโลด
เขียนร้อยลำเข้าไปแล้วเดะคนแรก
เออ เออ บัก บักอันนี้ บักแก่ไม้ร้อยกอ อ่า เข้าไป เข้าไปทั้งสามคนน่ะ บักเก็ดหัวเก็ดไหเข้าไปคือกัน เข้าไปมันจะสามคนเนี่ยมันจะเต็มแน่ที่ละบาดนี่ ปลานั่น อืม ปลามันกินอิ่มแล้ว มันก็อยากดิ้นอยากหยัง บังคับมันไปแหล้ว บักเก็ดหวดเก็ดไหนี่ มันฉลาดเด้ อืม บังคับไปเนี่ยล่ะมันได้ไปนำปลาเด้ อืม บังคับไปเลย ไปฮอดก็ไปคอยจ่อใส่จ่อ <laughs> มันแล้วปลาใกล้สิฮอดฝั่งล่ะ อืม มันได้กินคนแล้วมันไปติล่ะปลาก็ได้ แม่นบ่ล่ะ มันอิ่มสิอิ่มล่ะ ตั้งสองสามคน ท้องไข่อ่างลางเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปมาก็อยู่ในท้องปลาก็พากันคอยจ่อคอยจิ้มไป คอยหมุนคอยซี่มัน ท้องปลาแตก ฮอดฝั่งท้องปลาแตกก็พากันขึ้นฝั่งไปเลย อืม ปลา ท้องปลาแตกนี่ล่ะ ปลาตัวนี้ก็เสร็จเลย พอดีไปฮอดบ้านเมืองยักษ์ โอ้ ยักษ์เลียปากรวบเรียบเรียบอยู่นั่นแหล้ว มันอยากคน มันบ่เคยเห็นคน คนไปหา โอ้ พากันไปไสน้อว่าซั่น ไปหาอั่น ยาพ่อ อั่น กุมภัณฑ์อยู่ไสน้อเรือนเพิ่นว่าซั่น ถาม เออนี่ละฟากไปนี่ละว่าซั่นไปถาม ก่อนสิไป ให้กินจักหมัดแหน่แหมล่ะว่าซั่น มันตี ตียักษ์ ยักษ์สิ สิกินนะ สิกินเขานะ มันก็ตี ตีตายคือกันยักษ์ม่วนนี่ก็ได้ ตีตาย ไป ไปเรือน เรือนที่สอง ก็ยักษ์คือกัน ก็ว่าสิกินเขานี่ละ เขาก็ตีคือกัน ตียักษ์รบยักษ์ ตี ตีให้แพ้เลยนะ อืม ตี ตีไปตีมายักษ์คนก็ตายคือกัน อ่า ไปฮอด เรือนยักษ์กุมภัณฑ์ในบาดนี้ บักใหญ่หัวหน้ามันแหล้ว หัวหน้าคุม เว้าง่ายง่ายก็ ก็ส่ำผู้ใหญ่บ้านกำนันพู้นเดะ อ่า บ้านยักษ์ บ้านยักษ์กุมภัณฑ์ พอดี ไสน้อเรือน ยักษ์กุมภัณฑ์ว่าซั่น มันก็ลุก ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> นี่ละเรือน พ่อใหญ่กุมภัณฑ์ว่าซั่น ไปย่างพากันไปย่างล่ะว่าซั่น เว้าเสียง ก้อง เว้นเว้น อ่า อยู่ซื่อๆซี้นก็แล่นมาหา อยู่ซื่อๆปลาก็แล่นมาต้อนตัวนี่ บุญหลายสายยาวเถอะเหอเพิ่นว่า ว้าว้าว้าเพิ่นว่า <laughs> ยักษ์กุมภัณฑ์ใหญ่ <laughs> ว่าดีใจที่เราโอ้ปลาตัวเนี่ย มาหยังล่ะว่าซั่น โอ้ พ่อว่าให้มาถามเอาเงินนำพ่อใหญ่กุมภัณฑ์นี่แหล้วว่าซั่น โอ้ ว่าซั่น เงินก็อยู่พี่แล้วอยู่ในท้องพี่แล้วว่าซั่น อยากได้ก็ตีเอาว่าซั่น ท้องนี่ละว่าซั่น ท้องเงียบเงียบพ่อกุมภัณฑ์นี่ล่ะว่าซั่น เริ่มแรกก็ ตีพากันตีเอานั่นแหละ อ้าวให้ตีผู้ละ สามบาท สี่บาทก็ได้ว่าซั่น อืมเงิน อยู่ในท้องนี่ละคันแตกละไหลออกนี่เอาเบิดโลดเงินว่าซั่น อืมใส่หยังก็คันตีบ่แตก พ่อใหญ่กุมภัณฑ์กินนั่นนะ เป็นอาหารว่าซั่น เอาบ่แน่นั่นว่าซั่นคัน ตีแตกแล้วเอาไปเลยว่าซั่น คันตีบ่แตกแล้วพ่อใหญ่กุมภัณฑ์กิน เป็นอาหาร ว่าซั่นครับว่าซั่น พลั่นกันยังหัวใส่ ปั๊บ ผู้ละสามบาท โอ้แตกเว้ย มักกัน แกไม่ลอยลำตีก่อนนะ อืม บ่แตก เสร็จละบาด กิน เป็นอาหารของยักษ์ บักแกเกียนลอยลำใส่อีกบาดเนี่ย ซื่อๆอยู่ เสร็จยักษ์กุมารอีกเป็นอาหารกินอีก โอ้เดี๋ยวบักเก็ดหัวเก็ดไหเนี่ย เก็ดหัวเก็ดไหมันก็โอ้ สิได้เงินบ่น้อหมู่ก็ยักกินเบิดแล้วว่าซั่น <laughs> ฮะโสเอาโสได้ตัวว่าซั่น อืม มันก็ใส่โลดแหล้ว อ่า ใส่บาทที่หนึ่งโตแตกโอ้โลดยักษ์คือฟ้าฮ้องนี่เออโลด โอ้ยจ่อยดีเว้ยเพิ่นว่า <laughs> หมอนี่ เปิดเผยย่อยดีอ่าอ่าอ่า ใส่บาทสามหน้าเบเปงเยงเว้ยมัน ใส่บาทสองนะ
อืม
อ่าหน้าเบหน้าบิดหน้าเบี้ยวไป อ่าท้องยักษ์กุมภัณฑ์ ต้องให้ตีผู้ละสามบาทนะ ใส่บาทที่แรกนั่นท้องว่าเป็นฟ้าฮ้องเหลือดังเออ เพิ่นว่าไหลโอ้ยหมอนี่ไหลเลือดไหลลมดีเว้ยว่าซั่น <coughs> ใส่บาทสองยังหน้าบิดหน้าเบี้ยวไว้ใส่บาทสามแตกยังก็ห่วย ไหลออกว่าซั่นแหล้วเงินคำมัน
อืม มันเอาเงินไว้ในท้อง
ฮะ
มันเอาเงินไว้ในท้อง
โอ้ยักษ์มันก็มีเคล็ดลับนั่นแหล้วยักษ์ก็ได้จักแม่นหยังต่อหยังแล้วก็บ่แม่นเงินมันแหล้วแต่ว่ามันท้องแตกตายเงินอยู่ในบ้านมันพู้นแหล้ว
อืม
เออเขาเอาเงินในบ้านในซองมันพู้นแหล้วอืมมันก็ได้เงินแล้วก็มันก็กลับบ้านเพิ่นตั่วเก็ดหวดเก็ดไหอ่ากลับบ้านเพิ่นแหล้วอ่ะเอาไว้เท่านี้ล่ะซะก่อน
เออ ตอนหน้าจั่งมาเว้าใหม่เนาะ
<laughs> มันมีอีก
เออ เดี๋ยวจะมาเว้าตอนต่อไปเนาะพ่อเนาะ
อ่า <laughs> อ่า
เออไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
มัน
เนาะ เดี๋ยวมาฟังตอนต่อไปเนาะ
อ่า อ่ามันมันยาว
เออ เออ เออ
อ่าซั่วสิกลับมา
เออ เออ